ที่เห็นนะคะจะอยู่ที่กลุ่ม ชมรมอะค่ะเพราะอะไรรู้ไหมที่ว่าอยู่ในที่ป้านาถรู้ว่าอยู่ในกลุ่มชมรม ค่ะ เหรียญ10 บาทปี33ขนาดโรงกษาปเองมีงานนิทรรศการเหรียญของโรงกษาปนะคะงานครบรอบ150 ปีโรงกษาปเขายังต้องทำเรื่องยืมเหรียญ10 บาทปี33จากชมรมอะค่ะ มาแสดงงานและเหรียญอื่นๆอีกเยอะมากที่ในกรมไม่ได้เก็บไว้อะค่ะเขาไม่มีพิพิธภัณฑ์หรืออะไรยังไงก็ไม่แน่ใจเขาไม่ได้เก็บ เขาต้องทำเรื่องยืมมาจากชมรมมาเพื่อที่จะแสดงเหรียญ จริงค่ะป้านาถเคยไปสัมผัสไปเห็นแล้วล่ะที่ เห็นคือเห็นนะคะไม่ได้จับหรอกเห็นเฉยๆเขาโชว์อยู่ในตู้ถ่ายรูปได้อะไรได้เขาถ้าจะดูเขาหยิบมีคนหยิบให้ดูได้ด้วยนะแต่ไม่ถึงกับขนาดนั้นเนาะก็แค่ไปชมเฉยๆก็โอ้โหสุดยอดละ นะคะเหรียญ10 บาทปี33เคยนั่นแหละค่ะเคยเห็นที่ งานครบรอบของโรงกษาปอะไรเงี้ยงานครบรอบเกี่ยวกับเหรียญเนี่ยหลายๆคนนักสะสมก็รู้อยู่แล้วเนาะจะชอบไปชมแล้วก็จะไปดูหาซื้อเหรียญซื้ออะไรที่ถูกๆอะไรเงี้ยเขาจะ ไม่ถูกอย่างเดียวนะเหรียญหายากเหรียญแปลกๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแสดงกัน ค่ะก็จะประมาณนี้คนนักสะสมอันนี้พูดคุยกันสู่กันฟังก็พูดเยอะไปละ นะคะมาพูด <laughs> มาเข้าเรื่องดีกว่า เหรียญ10 บาทนะคะ10 บาทหายากอันดับหนึ่งก็คือ33ต่อมาก็คือเนี่ยแหละค่ะ31 10 บาทพ.ศ. 2531นะคะจำนวนผลิต 60,200 เหรียญเท่านั้นค่ะผลิตมาแทน เป็นสกุลเงินบาทใช้จ่ายเป็นเงินหมุนเวียนแทนธนบัตรที่เลิกใช้แล้วธนบัตรรุ่นสุดท้ายเป็นธนบัตรหลังม้า10 บาทหลังม้าที่เลิกใช้นะคะรุ่นสุดท้าย แล้วก็มาเป็นผลิตเหรียญปี31เพราะฉะนั้นนะคะเหรียญ10 บาทปี31จึงไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ตอนนั้นเราใช้แบงค์อยู่ไงตังทอนหรืออะไรเงี้ยซื้อของเราใช้แบงค์แล้วพออยู่ๆนะ จากที่เป็นแบงค์อยู่นะคะมูลค่า10 บาทมันเหมือน10 บาทเต็มอะแล้วพอเอามาเป็นเหรียญเหมือนก็ย่อยอะความรู้สึกนะคะเหมือนตามพูดถึงความรู้สึกเหมือนรู้สึกของตัวเองอะค่ะอยู่ๆใช้เหรียญใช้แบงค์อยู่ธนบัตร10 บาทก็คือมูลค่า10 บาทแล้วพอมาเจอเหรียญเหมือนเขา ค่าเขาน้อยกว่าแบงค์ความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญนี้จึงไม่ได้รับความนิยมไม่ได้แลกออกมาใช้เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่ เก็บ ใหม่ๆสะสมไว้ในกรมนะคะเยอะมากไม่ได้เยอะมากคือจำนวนผลิตอะค่ะแต่ไม่ได้ถูกนำออกมาใช้มากนัก ถูกนำมาใช้น้อยค่ะ นะคะ แล้วกรมเขาก็เลยนั่นค่ะพอเหรียญ10 บาทไม่มีคนออกมาแลกใช้ใช่ไหมคะเหรียญจึงเหลืออยู่ในกรมเยอะกรมเขาก็จึงทำแพ็กเกจออกมา และปี33ไม่มีแผงปีด้วยนะคะไม่มีปี31ไม่มีแผงปี พ.ศ.อะค่ะแผงปีไม่มีเขาทำเป็นแผงเฉพาะเหรียญเลย3 พ.ศ. 2531ครั้งแรกทำออกมาเป็นแผงสีฟ้านะคะแผงสีฟ้านี่เขาเอาเหรียญไปเหมือนพ่นทรายอะค่ะเหรียญเห็นไหมคะเหรียญจะสวยเหมือนเขาไป อะไรล่ะฟื้นฟูอะเหมือนพ่นทรายสีจะออกเหลืองๆนวลๆเป็นทรายนะคะแผงสีฟ้า ปล่อยแลก แผงละ300 บาท หมดค่ะไม่พอนะคะไม่พอต่อการสะสมนักสะสมต้องการเยอะเขาทางกรมจึงผลิตออกมาอีกนะคะเป็นแผงสีเขียวก็จำหน่ายใน300 บาทเช่นกัน กรมจำหน่ายมา300 บาทนะคะช่วงนั้นก็ซื้อจากกรมกันได้มาก็มาขายต่อกัน500บ้าง400บ้างแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆมาเป็น800พันกว่าเคยขึ้นสูงสุดถึง 2,500 นะคะเหรียญ10 บาทปี31แผงเขียวเคยสูงสุดถึง 2,500 ค่ะแล้วก็อ่ะ31จบแล้วเนาะคุยมากเดี๋ยว FC รำคาญ ก็มา41เลยละกันนะคะ10 บาทปี25 10 บาทปี2541นะคะป้านาถเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่3จำนวนผลิต 980,000 เหรียญค่ะ น่าเก็บนะผลิตไม่ถึงล้านเหรียญนะขนาดเหรียญหมุนเวียนเนาะป้านาถรับซื้อเหรียญละ50 บาท ค่ะ10 บาทพ.ศ. 2531อันเนี้ยป้านาถเคยรับซื้อมาก่อนอ่ะเคย200 150 120 180 60ปัจจุบันเหลือ50 บาทด้วยตามกระแสความนิยมนะคะไม่ได้ด้อยค่าของเหรียญนะคะแต่ตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นแบบนี้นะคะราคาก็ลดหลั่นกันไปตามเศรษฐกิจนะคะ กระแสความนิยมของพวกเราอ่ะก็ยังต้องการอยู่แต่ด้วยกำลังทรัพย์และหลายๆปัจจัยเนาะ จึงทำให้ ระบบการสะสมของเรา ชะงัก ค่ะคนที่เคยซื้อไว้เยอะๆสะสมไว้เยอะๆเริ่มทยอยออกมาขาย ตอนนี้นักสะสมใหม่มีน้อยมาก จากนักสะสมกลายเป็นผู้ค้าเยอะมาก คิดเอาง่ายๆนะคะตีความหมายเอาเองเพราะได้พูดอย่างนี้หลายคนก็คงจะพอเข้าใจได้ค่ะ ต่อมาเหรียญปี42แล้วกันอันนี้ปี41แล้วมาปี42 เหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542จำนวนผลิต 130,000 เหรียญเท่านั้นนะคะ42เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่4ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาท10 บาท2542นี่ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะ ขณะเป็นเหรียญหมุนเวียนเขาผลิต1 ล้านกับ 30,000นี่ถือว่าน้อยมากนะคะน้อยมาก น่าเก็บสะสมค่ะ ต่อจาก42ก็เป็น34เนี่ยค่ะ2534 2เหรียญนี้เป็นรับซื้อราคาเดียวกันนะคะ เหรียญละ20 บาทเท่ากัน2534นะจริงๆเขา ผลิตเยอะกว่า42แต่ด้วยความที่เขาเป็นเหรียญออกมารุ่นแรกๆแล้ว ผ่านการเวลามานานเหรียญก็จึงชำรุดสูญหายไปตามกาลเวลา10 บาทปี2534 2534ค่ะจึงเหลือในระบบอะน้อยมากหายากกว่า42นะคะ จำนวนผลิต10 บาทปี2534 1,380,000 เหรียญ 1,380,000 เหรียญแต่หายากยากกว่า42นะคะเพราะว่านั่นแหละค่ะตามกาลเวลาอย่างที่ป้านาถบอกนะคะชำรุดสูญหายค่ะแล้วก็มาเหรียญต่อไป43เหรียญ5 บาท เหรียญ5 บาทสตางค์ทอนปี2543 43ก็เป็นตัวติดผลิตน้อยนะคะ43 1,660,000 เหรียญค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ15 บาทคือยังไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะคะก็แต่ก็รับซื้อให้ราคาให้เกินอยู่ให้มีส่วนต่างอยู่2543และ2553จำนวนผลิตเท่ากันไม่ใช่ค่ะรับซื้อจำนวนราคาเท่ากันค่ะเหรียญละ15 บาทนะคะจำนวนผลิต2553 1,953,000 เหรียญ ค่ะรับซื้อเหรียญละราคาเท่ากันในราคาเหรียญละ15 บาท ค่ะนะคะเหรียญ2543เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากแล้วก็2553ติด1ใน10ค่ะ